เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนาน พระธาตุหริภุญชัย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณผู้ชมดำดิ่ง สู่ห้วงเวลาแห่งอดีต สัมผัสเรื่องราวลี้ลับ และเปิดตำนานที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางขึ้นเหนือไปยังดินแดนล้านนาอันเก่าแก่ เพื่อฟังเรื่องราวของพระธาตุหริภุญชัย มหาเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดลำพูน ที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานและน่าอัศจรรย์ ก่อนจะเข้าเรื่องราว เรามาทำความรู้จักกับเมืองหริภุญชัยกันก่อนดีกว่า เมืองนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มีตำนานการสร้างเมืองที่น่าสนใจมากๆ เล่ากันว่า ในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จมายังบริเวณนี้ และได้ทรงพยากรณ์ไว้ว่า ต่อไปในอนาคตจะมีพระมหากษัตริย์ผู้มีบุญญาธิการมาสร้างเมืองที่นี่ การเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงสมัยของพระนางจามเทวี พระราชธิดาของกษัตริย์ละโว พระนางเป็นสตรีที่เฉลียวฉลาด มีคุณธรรม และมีความสามารถในการปกครอง เมื่อพระนางเจริญวัยขึ้น กษัตริย์ละโวทรงเห็นว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องสร้างเมืองตามคำพยากรณ์ของพระพุทธเจ้า จึงได้ส่งพระนางจามเทวี พร้อมด้วยข้าราชบริพารจำนวนมาก เดินทางขึ้นเหนือเพื่อสร้างเมืองใหม่ การเดินทางของพระนางจามเทวีเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย ต้องเผชิญกับป่าดงดิบ สัตว์ร้ายและชนเผ่าต่างๆ แต่ด้วยพระปรีชาสามารถและความเด็ดเดี่ยว พระนางก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ จนกระทั่งมาถึงบริเวณที่ราบลุ่ม อันอุดมสมบูรณ์ ริมแม่น้ำกวง พระนางเห็นว่าที่นี่เป็นชัยภูมิที่เหมาะสม จึงตัดสินใจสร้างเมืองขึ้นณบริเวณนี้ และพระราชทานนามเมืองว่าหริภุญชัย เมื่อสร้างเมืองเสร็จ พระนางจามเทวีได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญต่างๆ มาประดิษฐานไว้ในเมือง เพื่อเป็นศูนย์ร่วมจิตใจของประชาชน และหนึ่งในพระพุทธรูปสำคัญเหล่านั้น ก็คือพระแก้วดอนคำซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวลำพูนเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ทีนี้มาถึงเรื่องราวของพระธาตุหริภุญชัยกันบ้างครับ ตำนานเล่าว่าในสมัยของพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์แห่งหริภุญชัย พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงทรงดำริที่จะสร้างพระสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า พระเจ้าอาทิตยราชได้ทรงปรึกษาหารือกับพระสงฆ์และปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เพื่อหาฤกษ์รามยามดีในการเริ่มสร้างพระสถูปเจดีย์ เมื่อได้ฤกษ์ที่เหมาะสมแล้ว พระองค์จึงได้ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อย่างยิ่งใหญ่ โดยมีประชาชนจากทั่วสารทิศมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่น การสร้างพระสถูปเจดีย์เป็นงานที่ยากลำบาก และต้องใช้เวลานาน แต่ด้วยพระราชศรัทธาแรงกล้าของพระเจ้าอาทิตยราช และความร่วมมือร่วมใจของประชาชน พระสถูปเจดีย์ก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นทีละน้อย จนกระทั่งสำเร็จสมบูรณ์งดงาม เมื่อสร้างพระสถูปเจดีย์เสร็จ พระเจ้าอาทิตยราชได้ทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ภายใน และพระราชทานนามพระสถูปเจดีย์แห่งนี้ว่า พระธาตุหริภุญชัย เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะ และรุ่งเรืองของเมืองหริภุญชัย พระธาตุหริภุญชัยไม่ได้เป็นเพียงแค่เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเท่านั้น แต่ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลำพูน เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะบูชา ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา พระธาตุหริภุญชัยได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาหลายครั้ง โดยมีพระมหากษัตริย์ และผู้มีจิตศรัทธาจากยุคต่างๆ ร่วมกันทำนุบำรุงรักษาทำให้พระธาตุหริภุญชัยยังคงงดงามและสง่างามมาจนถึงปัจจุบัน นอกจากความสำคัญทางศาสนาแล้ว พระธาตุหริภุญชัยยังมีคุณค่าทางศิลปะและสถาปัตยกรรมอย่างมาก ตัวองค์พระธาตุเป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่งดงามอ่อนช้อย มีการประดับตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้นที่ละเอียดประณีต และมีเจดีย์บริวารรายล้อมอยู่โดยรอบทำให้พระธาตุหริภุญชัย เป็นโบราณสถานที่ทรงคุณค่า และควรค่าแก่การอนุรักษ์ ในปัจจุบัน พระธาตุหริภุญชัยยังคงเป็นสถานที่ที่ผู้คนให้ความเคารพศรัทธา และเดินทางมาสักการะบูชาอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลสำคัญทางศาสนา จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลมาร่วมงานบุญที่พระธาตุหริภุญชัย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เรื่องราวของพระธาตุหริภุญชัย เป็นเพียงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมอันยาวนานของเมืองลำพูน ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบและเรียนรู้ หากท่านผู้ชมมีโอกาสได้เดินทางมาเยือนจังหวัดลำพูน อย่าลืมแวะไปสักการะพระธาตุหริภุญชัย เพื่อสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์และชมความงดงามของสถาปัตยกรรมล้านนา เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวของพระธาตุหริภุญชัย ที่เรื่องเล่าตำนานนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ